ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ตอนนี้นะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคหลังนะครับหรือ พระสมเด็จวัดระฆังรุ่น214 ปีชาติกาล นะครับ ที่จัดสร้างในปี 2545 นะครับตอนนี้ก็ เป็นที่ ต้องการของ นักสะสมนะครับ แล้วก็เซียนพระหลายๆท่านนะครับ ตอนนี้มีการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนมือกันนะครับ แล้วก็มีการเก็บเข้ารังนะไม่ออกมาเลย นะครับซึ่ง 214 ปีชาติกาลนะครับ ที่เป็นเนื้อผงเนี่ยนะครับ ที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็จะมีพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มแล้วก็พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ สิ่งที่ หลายๆท่านนะตามหาสะสมแล้วก็เก็บนะครับเนื่องจากก็เป็นพระสมเด็จที่จัดสร้างโดยวัดระฆังนะครับมวลสารที่ ผสมแล้วก็ รวมในการจัดสร้างก็จะมีมากมายนะครับรวมทั้งเกจิคณาจารย์นะชื่อดัง นะแห่งยุคนะครับ จำนวนทั้งสิ้น108รูปนะครับที่มา นั่งปรกเจริญภาวนานะครับ ตอนนี้นะครับของผมก็จะเหลืออยู่องค์นี้องค์เดียวนะครับ วันนี้วันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะครับ องค์นี้ก็มาพร้อมกล่องนะครับพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ก็สมบูรณ์นะกล่องสมบูรณ์นะครับองค์พระก็จะมีความ สมบูรณ์แล้วก็สวยงามแบบนี้นะครับ องค์นี้เป็นเพียงเป็นบล็อกพรหมประธานนะครับก็ โดยลักษณะโดยรวมนะครับก็จะมีความสมบูรณ์นะครับไข่ปลาจะแบนนะครับ ไข่ปลาจะแบนมี กรอบกระจกเล็กน้อยนะครับเป็นกรอบกระจก นะครับ เกศก็จะทะลุซุ้มด้านบนนะครับ พื้นผิวก็มีความ ตึงนะครับแน่นนะครับแล้วก็จะมีมวลสารนะ สีดำๆนะครับปรากฏ นะครับ ด้านหลังก็จะมีตรายาง องค์นี้นะครับชัดเจนนะครับแบบนี้ นะครับพระมีความสวยงามนะครับ ดูตรายางนะครับคมชัดนะครับ ก็มาพร้อมกล่องนะครับตอนนี้ก็ราคาก็กำลังขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นแล้วก็ เป็นพระที่ต้องรีบสะสมนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังก็เป็นที่ต้องการของหลายๆท่านอยู่แล้วนะครับ ในจำนวนการจัดสร้างก็มีจำนวนประมาณ 300,000 องค์เท่านั้นนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับเพราะฉะนั้น ก็ เป็นหนึ่งในพระที่ควรจะนะเก็บสะสมนะครับ เนื่องจากมีราคาขยับขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านพิจารณานะครับ สนใจก็สามารถติดต่อทักทายได้นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ รุ่น 214 ปีเกิดนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ